ทางน้องค่ะ
จงมาทางเสาสอง ติด เรื่อยๆแล้วอลิสันเคลียร์วะ ถึงวันนี้ได้ครับ
มานับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะนับถอยหลังสะกดชอนออะ
ตรงได้ เข้าเดือบอลลง โอ้โหน่าจะเตะแค่เท้าเข้าซองของอลิสันนะครับแต่ลิเวอร์พูลหวังว่าจะเป็นเสียงสุดท้ายแล้วมันดังขึ้นมาแล้วนะครับจบเกมลิเวอร์พูล
ชนะไปด้วยกันนะคะ ทุกคนคะช่วยกดหัวใจรัวๆมาให้กับผู้ชนะในวันนี้เลยเก็บสามแต้ม
เลยเอา เป็นหน้าที่เอาชนะแชมป์เก่าได้ในฤดูกาล
แมนซิตี้นะคะฮาแลนด์แฮตทริกโฟเดนแฮตทริกมาเพื่อเจอโกเมสในวันนี้นั่นเองนะคะ
โมซาลาห์ สามประตูชัยครับให้กับเชลซีครับ ลิเวอร์พูล
แหม
ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับกลับมา
แพ้มาหลายนัดหรือว่าเสมอมาหลายนัด ไม่ชนะมาหลายนัดแต่ว่าได้มาชนะนัดนี้ถือว่า
เก็บชัยชนะได้ ในแรกในรอบสี่เกมหลัง
โอเค
มาซิตี้
โอเค
ตามหลังมา
โอเคจากทุกคน
สี่คะแนนแล้วนะครับหลังจากเล่นไปสิบเกมครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลแบบเกมรับดีมาก เกมรับเต็มสิบเลย ทุกคน ขอกดไลค์ให้กับเกมรับของลิเวอร์พูลในวันนี้ บัดเดี๋ยวนี้มาจาก กดไลค์พิมพ์ตัวนี้มา พิมพ์คำว่าเยี่ยมมา พิมพ์คำว่าเยี่ยมมาให้กับเกมรับของลิเวอร์พูลในวันนี้ พิมพ์คำว่าเยี่ยมให้กับเกมรับของลิเวอร์พูลในวันนี้นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าเกมรับนี่มันแบบ พอเกมรับดีทุกอย่างโคตรเนียนตาเลยอะ ดีมาก นี่คือดีนะ ดีนะขึ้น status ด่าซาร่าก่อน เออ นะอาริซอนบอกว่าอย่าด่าเพื่อนผม อย่าด่าเพื่อนผม เดี๋ยว assist ให้ แบบนี้ ไง ดีไหมล่ะคะ ดีไหมล่ะคะ นัดนี้เนี่ยก็ใครที่สะใจก็พิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวกิ๊บแจงจะอ่านคอมเมนต์ วันนี้ขอรับบทรับหน้าที่การอ่านคอมเมนต์นะคะ เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออ กองหลังสุดยอดจริงวันนี้ ไม่ใช่กองหลังเดียวนะ เกมรับเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยคือดีมาก ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยอะไรเนี่ยคือแบบว่าเขาบอกว่ามีความเป็นทีมเวิร์กสูง ดีมาก ซึ่งเอาจริงเราไม่ค่อยเห็นลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เป็นแบบนี้สักเท่าไหร่ ไม่มีนัดไหนที่ประทับใจขนาดนี้เลยบอกตรง อันนี้คือนัดที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่มีฤดูกาลนี้มานะคะแบบเล่นเป็นระบบที่ดีมาก ไม่ซ่า เล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัว แล้วพอเล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัว ชนะเฉยแก ชนะแมนซิตี้เขาบอกแมนซิตี้ไม่แพ้ใคร เพื่อมาแพ้ลิเวอร์พูลนี่แหละค่ะทุกคน อ่ะ ถ้าใครเห็นด้วยนะคะว่าแมนซิตี้ไม่แพ้ใคร เพื่อมาเจอลิเวอร์พูลเพื่อมาแพ้ลิเวอร์พูลช่วยกดว่าช่วยพิมพ์อะไรดี พิมพ์ว้าวมาให้หน่อยแล้วกันค่ะ ว้าวให้กับชัยชนะของลิเวอร์พูลในวันนี้ค่ะ ผิด ร้องไห้ให้กับแมนซิตี้เหรอ ได้ โอเค วันนี้โกเมสร่างทองใช่ค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นสูงสุด หัวฟ้าแล้ว นะคะ เออ ที่สังเกตคือโฟเดนกับเดอบรอยไปไม่เป็น ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นั้น ฮาลันอยู่ไหมจ๊ะ Hello ยูฮูฮาลันอยู่ไหน Where are you ฮาลันอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ สถานการณ์แบบนี้คุ้นๆนะ เหมือนนัด Community Shield ที่เจอกันมาก่อนหน้านั้นเลยฮาแลนด์ก็หายไป ยิ่งตอนช่วงหลังๆ สิบ นาที สิบห้า นาทีสุดท้ายนี่คือฮาแลนด์หายไปเลยนะนึกว่าเปลี่ยนตัวออกปรากฏเปล่ายังอยู่ แต่ว่าบอลไปไม่ถึงไง โดนดักซะอย่างนั้นนะมันไปไม่ถึง นี่คือสิ่งที่ขอร้องไว้เลยใน status รูปก่อนหน้านั้นว่า ขออย่างไรก็ตามอย่าให้บอลไปถึงเดอบรอยพี่ๆทำได้ดีมาก ทำได้สมใจแฟนๆลิเวอร์พูลมาก ต้องบอกว่าขอบพระคุณวันนี้ที่ทำให้การเชียร์บอลเป็นการเชียร์บอลที่สนุกสนานแล้วก็ครึกครื้นครื้นเครงมาก เออ มันไม่ต้อง เขาเรียกว่าบุกได้ถูกจังหวะเวลาไง ไม่ใช่มาถึงก็แบบใส่ใส่ไม่ต้อง heavy metal ตลอดก็ได้ แล้วก็แบบ ballad บ้างอะไรบ้างแบบ อาร์ แอนด์ บี บ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบร็อกแบบหนึบๆร็อกแบบ ยู ทู อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบว่า heavy metal มากร็อกแบบเน้นๆแบบรุ่นใหญ่ แบบเป็นความเก๋าแบบนี้เออเน้นเน้นแน่นไว้ก่อนนึกออกไหมเน้นความแน่นไว้ก่อน ต่อไปนี้ห้ามครูใส่เสื้อวันแข่งนะว้ายตายแล้ว เอาจริงเหรอคะ ครูไม่ใช่เทพวาวนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้เทพวาวใส่เสื้อแมนซิตี้นะคะ ก็ฝากแท็กมาฝากแท็กเทพวาวมา ขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่ใส่เสื้อแมนซิตี้ในวันนี้ love you ค่ะ เออ ไม่กลัวฮาแลนด์กลัวเดอะบรอยกับโฟเดนแต่จริงนะ วันนี้ฮาแลนด์เล่นไม่ออกเลย เล่นไม่ออกเลย จริง ๆ ต้องบอกว่าเออพอเดอะบรอยเนี่ยแบบถูกปิดกั้นถูกตัดบอล love มาบอกแล้วว่าหนึ่งศูนย์อ่ะยอมเขาค่ะอภิเษกเก่งมาก เออ โลกไม่สงบสุขแล้ว อืมทำไมล่ะคะทำไมถึงจะไม่สงบสุขล่ะคะ การที่ได้ชัยชนะมาแบบนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะแบบว่า ฉันไม่ค่อยชนะใครเพื่อมาชนะแมนซิตี้มันก็โอเคป่ะ ก็โอเคนะ เพราะยังไงก็ฤดูกาลนี้ก็ขอแค่ top four ก็พอแล้วฉะนั้นก็ไม่สู้ ยังไงก็เอฟเฟกต์เยอะแล้วเนี่ยวันนี้ยังไงก็อาร์เซนอลพิมพ์เข้ามาขอบคุณตัวนี้ด้วยนะคะแฟนอาร์เซนอลค่ะแฟนอาร์เซนอลต้องพิมพ์เข้ามาขอบคุณลิเวอร์พูลในวันนี้ด้วยนะคะ พอแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วนะคะดิฉันเริ่มจะแบบว่าขี้หูได้ระบำแล้วนะคะ เสมอมานุนเยสงานเข้าใช่ค่ะ ดีนะคะเนี่ยที่คุณอีล่าของเราก็สามารถแก้ตัวได้นะคะ ไม่งั้นนี่ก็จะโดนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเสียหายหลายลูกนะคะสำหรับสองคนนี้นะคะ ต้องไปปรับทัศนคตินะคะทำให้สปิริตทีมเนี่ยเสียไปสักนิดนึงนะคะ จากทีมเวิร์กมาดีๆมาดีๆเนี่ยนะมาเจอซาร่าเจอนูนเยสเนี่ยนะก็แบบ ขัดใจแม่งจริง เออ นะใช่ไหมขัดใจนะไม่งั้นเนี่ยเผลอๆแบบว่ามีสิทธิ์ที่สกอร์มากกว่านี้แล้วด้วย ใช่ไหมเออ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่า ถ้าใครที่ให้โกเมสเป็น Man of the Match ในวันนี้ ช่วยกดคำว่าพิมพ์ emoticon emoticon คืออะไร พิมพ์ emo ดวงดาวมา เอาไปเลย เอาไปเลย Man of the Match ในวันนี้นะคะสำหรับโกเมส ให้ตายเหอะโกเมสนี่คือไปนัดอื่นนี่คือโกเหม่อนะ แต่พอมาเจอฮาแลนด์เจอโฟเดนนี่คือแบบโกเมสร่างทอง ให้ตายเถอะสงสัยว่านัดสำคัญต้องเอาโกเมสลงแล้วแหละนะแหมช่างประจวบเหมาะซะเหลือเกินนะคะก็เฉิดฉายเลยสำหรับโกเมสในวันนี้นางชอบเล่นดีในนัดอะไรแบบนี้นะนัดที่แบบเออแบบดูเหมือนจะแบบเสียวๆเนี่ยก็แบบนางก็แบบ ได้ บอกจะได้ก็คือได้เลย คุณป๊อกกี้สวัสดีขอบคุณสำหรับห้าสิบดวงดาว ลูกแรกไม่เป็นลูกแรกไม่จ่ายลูกสองจ่ายแรงนูนเยส ต้องบอกว่าอุ้ยทุกคนทุกคนไหนใครจำได้บ้าง ที่ลูกนี้เนี่ยการที่อาริซอนเนี่ย assist ยาวๆไปให้ซาร่าเนี่ย ทุกคนคุ้นๆไหมว่ามันคือนัดไหน ช่วยบอกให้ครูนึกออกซิว่ามันคือนัดไหน ครูคุ้นมากเลยแต่ว่าครูเนี่ยนึกไม่ออกว่ามันจะมีอยู่นัดหนึ่งนะนัดหนึ่งเลยที่แบบอาริซอนเนี่ยเปิดยาวมาเลย แล้วก็กลายเป็นว่า assist ให้กับซาร่าเนี่ยยิงเข้าไปเลยในช่วงแบบ เกือบเกือบจะหมดเวลาแล้ว มันนัดไหนนะทุกคนช่วยบอกให้ครูชื่นใจหายลืมสิมันนัดไหนนะทุกคน อืม รออ่านนะว่านัดไหนไม่รู้จะมีใครจำได้หรือเปล่า เออครูนี่แบบเหมือนอะไรนะอะไรนะนัดไหนนะนัดที่แบบอลิซอน assist ซาร่าเนี่ยแบบนี้เลยเป๊ะๆเลยนะคะ เหมือนเดจาวูเลยนะคะ แล้วก็คุ้นๆว่าเหมือนจะเป็นทีมที่มาจากเมืองเดียวๆกันเนี่ยแหละนะ เหมือนเหมือนเป็นแบบเมืองเดียวๆกันนี่เลยนะประมาณแบบเออสองฤดูกาลที่แล้วที่แบบว่าในแบบอารมณ์แบบแถบแถบแมนแมนเนี่ยนะ แมนยูโอ้คุณเกอร์กาก้าบอกว่าแมนยูที่เราชนะสองศูนย์ใช่ไหมล่ะเอาคิดจังนึกออกแล้วนัดนั้นนี่เองนึกตั้งนานนึกไม่ออกสงสัยต้องบอกว่าอลิซอนจะชอบ assist ให้ซาร่าในนัดที่เล่นกับทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ ก็ประมาณนี้แหละนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวครูจะไป ตบรางวัลและชื่นชมอลิซอนหลังบ้านอย่างงดงามทุกคนไม่ต้องห่วงมีอะไรฝากไว้ได้เดี๋ยวครูไปบอกอลิซอนให้เพราะว่านี่เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านมาแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานอีกไม่นานเพราะว่าวันนี้บอกว่าเอ้ยรีบกลับบ้านนะเพราะว่าอย่าอยู่นานเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องรักษาสุขภาพนะคะหน้าหนาวแล้วแล้วเดี๋ยวเขากลับบ้านมาเดี๋ยวบอกให้มีอะไรฝากบอกอลิซอนไหมถ้าอยากบอกอลิซอนบอกบอกทางนี้เลยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเลยนะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเลยเดี๋ยวไปบอกให้น่าจะกำลังกลับมาไม่นานนี้เออนะลุ้นหัวใจแทบจะวายใช่ใช่แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเล่นดีจริงเกมรับไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่เพราะว่าแน่นจริงทุกคนแล้วตอนหลังเทรนต์ลงมาจ้าเซอร์ไพรส์เทรนต์ลงมาต้องบอกว่าก็สมใจน้องเนาะอยากจะขึ้นใช่ไหมไปให้สุดจ้าซึ่งถ้าเกิดว่านางลงมานานกว่านี้เนี่ยนางมีสิทธินะนางมีสิทธิ์ได้ทำประตูนะคิดจังว่าอืม นัดเจอแมนยูชนะแมนยูนัดเจอแมนยูนัดเจอแมนยูนัดเจอเพื่อนรักอ๋อนึกออกแล้วนัดแดงเดือดนั่นเองก็อะไรแบบอารมณ์ถึกๆแมนเชสเตอร์เนาะประมาณนี้คิดจังเข้าใจแล้วก็ลืมไปนัดแมนยูใช่ป่ะฮะที่ซาร่ายิงใช่นัดนั้นแหละค่ะเพื่อนๆเขาบอกกันมาแล้วอะไรแบบทุกคนที่จำเก่งนะเนี่ยคนความจำดีนะเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลจำดีดีนะคะเนี่ยตายแล้วขอบคุณทุกคนที่ช่วยเตือนความจำให้กับครูด้วยนะคะใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่นัดห้าศูนย์ไม่ใช่นัดนานค่ะนัดก่อนก่อนก่อนนั้นอีกน่าจะประมาณสองสามฤดูกาลที่แล้วนัดน่าจะเป็นฤดูกาลแชมป์นั่นแหละไปกลับเย้าเยือนอะไรอย่างเงี้ย นัดเอาผีลงหลุม oops อ่ะเราจะข้ามเรื่องนี้ไปเลยเพราะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่แมนเชสเตอร์ที่เป็นสีฟ้านะคะอ่าครูแอบร้ายไหมค่ะครูไม่แอบร้ายครูร้ายอย่างเปิดเผยแมนยูถล่มนิวคาสเซิลสุดโหดศูนย์ประตูศูนย์เยี่ยมมากแบ่งคนละหนึ่งแต้มนี่แหละนี่คือคนที่มีน้ำใจนะคะใช่ค่ะเออภาพจำเมืองแมนใช่ค่ะครูชอบมากนะคะนัดนั้นเนี่ยถือว่าแบบอู้รสแซ่บปากฝากขอบคุณที่ save ได้จ้ะเดี๋ยวครูจะฝากขอบคุณนะอุ๊ยเขาทักไลน์มาน่ะเดี๋ยวครูพิมพ์บอกเขาก่อนนะว่าฝากขอบคุณที่ save ขอบคุณนะจ๊ะที่ช่วย save ให้กับทีมลิเวอร์พูลแต่กลับมาเดี๋ยวครูจะช่วย save เธอเองอ่าว่าไปกิจจังรายการอะไรกิจจังไม่รายการนะกิจจังปกติเลยอืมค่ะเดี๋ยวกันนะอะไรนี่เขาบอกว่าอะไรครูครูโทรไปดุดาวินให้หน่อยแบบนี้ไม่เอาได้เดี๋ยวครูจะต้องจัดการนะแต่ว่าครูไม่รู้จะพูดกับเขารู้เรื่องหรือเปล่าเพราะเขายังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะเน้นแต่ภาษามือภาษาใบ้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวครูจะบอกให้เออนะทำแบบนี้เนี่ยสปิริตเสียหายแล้วเราเนี่ยเพิ่งมาใหม่อย่าซ่าสิมีอะไรจะจ่ายก็จ่ายไปนะคะไม่งั้นนี่สบายใจไปมากกว่านี้แล้วเนี่ย อะไรเนี่ยเซนไซย่าเอาไม่ใช่ฝากบอกพี่หมีอลิซอนให้รักครูปิ๊กจังมากๆอุ้ย อันนี้ไม่น่าต้องบอกนะคุณสุปเอกเพราะว่าพี่หมีเขาเนี่ยพ่อหมีเขาเนี่ยเขารู้หน้าที่อยู่แล้วอืมเนี่ยครับคนละครอบครัวเนอะไหมแบบเวลาแบบมีรูปน้องสาวเขามีหลานอย่างเงี้ยเขาเอาลงอินสตาแกรมเป็นประจำแต่รักรักครอบครัวเนอะไหมแบบเวลาแบบน้องสาวเขาแบบมีมีหลานอย่างเงี้ยมีหลานคนใหม่สองสามคนสี่คนก็เอาลงอินสตาแกรมเป็นเรื่องปกติคือเขารักครอบครัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะคุณออสหงแดงสุดยอดเลยครูใช่อ่ะดีใจดีใจกับชาวหงแดงทุกคนนะคะกับ นอกเหนือจากชัยชนะสามแต้มวันนี้แล้วต้องบอกว่าดีใจด้วยที่เป็นการดูบอลที่มีความสุขแล้วก็สนุกที่สุดเลยตั้งแต่มีฤดูกาลนี้มา ลิเวอร์พูลเล่นดีที่สุดตั้งแต่ในฤดูกาลนี้มาเอาจริงนัดที่ชนะบอร์นมัธเก้าศูนย์น่ะก็คือดีใจนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบ อิ่มเอมขนาดเนี้ย คือนัดนี้มันแบบทุกอย่างมันคือระบบที่แบบที่ดีมากทุกคนแบบทำตามหน้าที่ของตัวเองดีมาก จริงนัดนี้คือนัดที่แบบกิจังแบบรู้สึกดีใจและปลื้มปริ่มที่สุดตั้งแต่แบบ มีพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้มา ถ้าใครเห็นด้วยนะคะ พิมพ์เข้ามาว่าใช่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  หรือถ้าใครที่แบบมีชอบนัดอื่นมากกว่าก็บอกมาว่าชอบนัดไหนแต่คุณผู้ชมเนี่ย รู้สึกว่าลิเวอร์พูลเล่นนัดเนี้ยถูกใจที่สุดไม่ใช่แค่เขาชนะนะ อันนี้คือชนะก็คือเรื่องหนึ่งแต่ว่าชอบที่แบบมันเป็นระบบที่ดีมากอะแล้วแบบยิ่งตอนแบบช่วงแบบสิบห้านาทีหลังอะมันคือลิเวอร์พูลที่แบบลิเวอร์พูลที่เราแบบเราถามหามาตลอดทั้งซีซั่นเนี้ยมันมาเกิดในช่วงนั้นอะเออถ้าใครที่เห็นด้วยพิมพ์คำว่าใช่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 แบบนี้นะอ่าคุณเฟบรุรีใช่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 มาแล้วนะคะคุณพิธิพัฒน์ใช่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 มาเหมือนกันนะคุณเฮงนะจ๊ะใช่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 แบบนี้เหมือนกันคุณพี่บอยบอกว่าใช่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 แบบนี้เหมือนกันนะคะเออใช่ไหมมันใช่นะคุณชาวลิตใช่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 แบบนี้โอ้โหอันนี้คือก็คือค่อนข้างจะแบบเปียกสักนิดนึงนะคะตรงนี้ใช่ไหมคุณทรงพลใช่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 คุณปิยกฤตนั่นแล้วโอ้นี่นี่จมน้ำนะคะเนี่ยอันนี้หรือว่ากลั้วปากคะหรือยังไง แมนซีที่ไม่ยอมแพ้ใครคือเรามาแพ้ของเรานี่เอง มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ นัดนี้นะคะฮาแลนด์โฟเดนแฮตทริกใครมาคะแฮตทริกแล้วยังไงคะมาเจอลิเวอร์พูล Hello you who where are you เขินจังเลยไม่ได้ขิงตั้งนานเนี่ยรู้สึกแบบอึดอัดใจแล้วก็เหมือนกับได้ระบายนะคะตอนนี้ก็คือถือว่าแบบขิงคือยกมาทั้งสวนปลูกมาตั้งนานนะคะได้เวลาถอนขิงมาปาหน้าตอนนี้นะคะเอาละค่ะทุกคน นอนหลับฝันดีนะคะ วันนี้ครูก็จะนอนหลับฝันดีมากๆ พร้อมกับพรุ่งนี้นะคะไปอัด สามสิบหก Sports Cafe อย่างอิ่มหนำสำราญชุ่มชื่นหัวใจนะคะพรุ่งนี้ก็หวังว่าห้องเขาจะสดใสนะคะ แล้วก็ status ทุกคนคงจะร่าเริงเหมือนครูแหละนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็ไปและทุกคนช่วยกดโอบกอดมาให้เพื่อนๆทุกคนนะที่นี้นะคะ แล้วก็ไปนอนหลับฝันดีกันดีกว่าโอบกอดมาค่ะ เริ่มใช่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  มีคนบอกว่ายังดีไม่พอตอนจบสกอร์ มันแค่เสียตอนจบสกอร์ละค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าทีมสปิริตมันดีเนาะ มันก็น่าจะดี แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนิดหน่อย เพราะว่าถือว่ากิ๊บจังประทับใจเกมรับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันทำให้มันกลบจุดบกพร่องทุกอย่างไปได้เลย ไปแล้ว bye bye คุณกันแอม ใช่ใช่ใช่คุณชัยพร ใช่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 คุณสิริใช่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 โอเค คุณโฟน ใช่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 เซียซี่ใช่ใช่ใช่ อืม ไปแล้วนะ bye bye ฉันมีความสุข I'm happy bye bye ชอ นอ อะ นะสะกดแบบนี้นะจ๊ะ ชนะ จ้ะ